สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มาอัพอาหารค่ะ วันนี้ไม่ได้มาอัพเรื่องอาหาร วันนี้จะมาเอ่อตอบปัญหาเนาะอีกแล้วตอบปัญหาทำไมตอบปัญหาบ่อย เพราะว่ามันจะเขามีคอมเมนต์มาค่ะว่า คือเรื่องแป้ง เรื่องแป้งนี่เยอะมาก เป็นปัญหาเยอะมากเลย คือที่เมืองไทยเนี่ย <coughs> ตัวพี่ขอเรียกพี่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไปดูมาแล้วว่าคนที่ดูช่องช่องตัวช่องมีนาเนี่ยนะ คือจะมีทุกเพศทุกวัยเลยอะตั้งแต่แบบน้องๆเด็กๆอายุสิบสามถึงแบบอายุหกสิบขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่ว่าเรียกพี่จนชินแล้วค่ะ ขอเรียกพี่นะคะ และขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง <laughs> คือเรื่องแป้งมีปัญหาอย่างมากเลยที่เมืองไทย ตัวพี่เองก็เพิ่งรู้ว่าแป้งเมืองไทยที่แบบมีเยอะมากอะมันไม่เหมือนกับแป้งต่างประเทศถูกแป้งต่างประเทศเนี่ย ยืนพื้นก็คือแป้งแป้งสาลี แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วแป้งทำขนมปังเนี่ย โดยเฉพาะตุรกีนะ จะกล่องแค่เนี้ย มันจะกล่องเล็กๆ แล้วก็แป้งเค้กจะกล่องเล็กๆ ซึ่งเขาจะนิยมคนที่นิยมเอามาทำเนี่ย ที่นิยมไปซื้อแป้งขนมปังเป็นคนต่างชาติ แต่ถ้าเป็นคนตุรกีเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้แป้งอเนกประสงค์ธรรมดาทำทุกอย่าง ทุกอย่างไม่คุกกี้ เค้ก ขนมปัง ขนมปังนิ่มใช้แป้งสาลีหมดเลยนะก็เลยติดค่ะติดใช้แป้งสาลีมา แต่ถ้าเมืองไทยนะคะ เมืองไทยขอแนะนำเพราะว่ามีน้องๆทำมีน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆทำมาแล้วก็ส่งรูปมาให้ที่ Facebook เพิ่งเปิด เพิ่งเปิด Facebook <laughs> ติดตามได้นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป คือเขาก็เขาก็พิมพ์มาให้ว่า เออเนี่ยทำทำได้ใช้แป้งตัวนี้ทำได้ที่เมืองไทยก็เลยเอามาแชร์ ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลนะ คนที่ให้ข้อมูล คือแป้งพัดโบก แป้งพัดโบกก็คือแป้งอืมแป้งเค้กถูกไหมถ้าเราจะทำเค้กเราใช้แป้งแป้งเค้กได้ค่ะ ก็คือมันเป็นยี่ห้อเขาแหละ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ และแป้งว่าว แป้งว่าวก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ทั้งหมดนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ถูกไหมสีฟ้า สีฟ้าทำขนมปังได้ทำขนมปังเอ่อทำขนมปังตัวนี้ได้ คือแล้วแต่ค่ะใครชินมือตัวไหน แป้งห่าน แป้งห่านแป้งทำขนมปัง ถ้าใครไม่ชัวร์ค่ะ ไม่ชัวร์แบบ ไม่ชัวร์กับแป้งอเนกประสงค์นะ ถ้าพูดถึงที่เมืองไทยนะ ใช้แป้งทำขนมปังไป เพราะว่าแป้งทำขนมปังเนี่ยเขาออกมาเพื่อทำขนมปังไงเออคือถ้ายังดูแป้งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแบบพี่มันชินแล้วมันใช้แป้งอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าทำขนมปังจะใช้แป้งเค้กทำไม่ได้นะ เพราะว่าแป้งเค้กมันจะเบานะ จะใช้พัดโบกทำไม่ได้ แป้งเค้กมันจะเบา เออ แล้วก็ เอ่อมีแป้งเขาเรียกอะไรอะแป้งบัวแดงนะแป้งทำซาลาเปาแป้งทำซาลาเปาไม่เคยใช้ค่ะแต่เห็นเขาก็เบาเหมือนกันเบามากนี่แหละตัวเนี้ย ก็คือในที่เมืองไทยอะขอแนะนำ ถ้าใครไม่ชินกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ ใช้แป้งทำขนมปังนะคะแล้วก็ถ้าพี่ทำเค้กถ้าใครไม่ชินกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้แป้งเค้กทำได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ดูเนื้อแป้งเอาส่วนน้องๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะถ้าหาแป้งขนมปังไม่ได้ก็ใช้แป้งอเนกประสงค์เราทำเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้าทำเค้กนะพี่จะมีทริคก็คือจริงไม่มีทริคหรอกมันเป็นมันเป็นสูตรของเมืองนอกเขามานั่นแหละ ถ้าเราทำเค้กเราหาแป้งเค้กไม่ได้ เราเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละผสมแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดสีขาวนะ ผสมไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ร่อนร่อนร่อน คือเค้กก็จะออกมานุ่มและฟู ฟูกว่านิดนึงเออมันมันจะเหมือนแป้งเค้กนี่คือเขาพี่ก็ทำแบบนั้นบางในบางครั้งในบางครั้งแต่ว่าในบางครั้งที่อยากให้แบบเค้กมันแบบนุ่มฟูมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะผสมแป้งไอ้นี่ลงไปแป้งข้าวโพดลงไป แล้วมีตัวไหนโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ต ทำไมทำแล้วมันข้นเหลวจังคะเหมือนนมข้นแล้วมันเป็นหนืดหนืดยืดยืดมันมีหลายปัจจัยค่ะหนึ่งคืออุณหภูมิไม่ได้อะร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไปเมื่อวานพี่ทำโยเกิร์ต คือแม่แฟนพี่ไม่สบายไงพี่ก็ทำโยเกิร์ตเองผลปรากฏน้ำเยอะ <laughs> น้ำเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คือตัวโยเกิร์ตจะไม่แข็งของพี่อะตัวโยเกิร์ตจะไม่ค่อยแข็งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เหมือนกับว่าอุณหภูมินิ้วของพี่กับอุณหภูมินิ้วของแม่แฟนเขาต่างกัน พี่อะใส่โยเกิร์ตลงไปตอนนมมันค่อนข้างเย็นแล้วไงเออคือเขาอุ่นอุ่นหน่อยๆอ่ะไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบนับหนึ่งถึงสิบเอ้ยขอโทษนะนับหนึ่งถึงสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือคือมันเป็นไปได้ค่ะที่มันจะมีแบบ อุณหภูมิต่างทำให้โยเกิร์ตมีความต่างไม่แข็งดึกตักตักออกมาแล้วมันไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหากินได้ค่ะแต่ว่าโยเกิร์ต homemade บอกเลยรสจะเปรี้ยว รสชาติจะเปรี้ยวนะคะรสจะออกเปรี้ยวแล้วก็ ถ้าใครแบบทำไมมันหนืดหนืดอะพี่เป็นที่หัวเชื้อถ้าน้องใช้หัวเชื้อที่แข็งเหมือนกับว่าตักออกมาแล้วเป็นก้อน น้องจะได้โยเกิร์ตที่เป็นก้อนแต่ถ้าน้องใช้แบบเหลวๆเหลวๆใส่ลงไป แล้วก็อีตัวเหลวๆนั้นมีความเปรี้ยวคือหัวเชื้อมีความเหลวหรือ มีความเปรี้ยวน้องก็จะได้โยเกิร์ตเหลวถ้าหัวเชื้อมีความเปรี้ยวน้องจะได้โยเกิร์ตเปรี้ยว รสเปรี้ยวแบบนั้นเลย นะคะแล้วนมเนี่ยถ้าใช้เป็น low fat low fat ก็จะเหลวค่ะ ของพี่ full ไขมันเลย full ไขมันบีบออกมาจากเต้าวัวเลยเออเขามีส่งมาให้ทุกอาทิตย์ มันจะแข็งแข็งเพราะอะไรแข็งเพราะไขมันในนม อย่างสาวๆทำอย่างเงี้ยใช้ low fat ใช้นมกล่องได้ไม่มีปัญหาใช้ low fat ได้แต่ว่าเนื้อที่ออกมาจะเป็นเนื้อเนียนละออจะนุ่มๆจะไม่แบบตักออกมาแข็ง อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเก็บได้ประมาณสองอาทิตย์ในตู้เย็นถ้ามันเกิดเปรี้ยวหรือทำใหม่ๆแล้วมันเกิดเปรี้ยวหรือเป็นหนืดๆไม่พอใจ เอามาใส่กระชอนค่ะกระชอนตาถี่ๆเลยนะเทโยเกิร์ตใส่ลงไป คือถ้าเกิดเปรี้ยวแล้วก็เกินสองอาทิตย์ไปแล้วกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่กระชอนตาถี่ๆนะคะแล้วก็กรองเอาน้ำสีเหลืองนั่นนะคะออกแล้วน้องจะได้หัวโยเกิร์ต เพราะไอ้น้ำเหลืองๆมันจะทำให้โยเกิร์ตเปรี้ยว แล้วจะได้หัวโยเกิร์ตออกมาหัวโยเกิร์ตตัวนั้นน่ะ ก็เอาเอามาทำอาหารได้ต่อแล้วอร่อยอร่อยกว่าเดิมนะอร่อยกว่าเดิมเพราะมันจะมีความข้นอะไรอย่างเงี้ยกว่าเดิมถ้าใครใช้เป็นนมแบบว่าเป็นแบบนมมีไขมันนะโยเกิร์ตจริงๆแล้วต้องใช้นมที่แบบ ฟูไขมันนะจะอร่อยกว่า คือถ้าใครไม่ชอบก็ตักลอกหน้ามันออกสิคะลอกหน้ามันออกแล้วลอกหน้าอันนั้นอะเก็บไปทำขนมปังนะ นิ่มมากเลยนะขอบอกมันคือหัวนม เออเก็บไว้ทำขนมปัง อร่อยตัวนั้นน้องก็กินกินอีกตัวที่ไม่มีไขมันไป อีกตัวน้ำเหลืองๆที่ออกมานะคะเอาไปหมักผมก็ได้เอาไปล้างหน้าเอาไปทำอะไรก็ได้เหมือนกัน ลูกชายพี่มารอ อันสุดท้ายค่ะพุดดิ้ง พุดดิ้งมันเหลวจังพี่มันม้วนยากแรกๆเป็นอย่างนี้ทุกคนละค่ะม้วนยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า สูตรเขามาแบบนี้ใช่ไหมพอตักไปมันก็จะแบบมันจะนุ่มปึ๊บเหลวแบบมันนุ่มปึ๊บลงไปเลยอะแต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันม้วนยากจัดอะไรอย่างเงี้ยเติมแป้งลงไปหน่อยสักหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะแต่อย่าเติมมากไปคือพี่อยากให้มันเป็นเนื้อพุดดิ้งไงพี่ไม่อยากให้มันแบบเป็นเนื้อแข็งที่ไม่ใช่เนื้อพุดดิ้งมันจะม้วนยากอย่างนี้แหละค่ะแรกๆสำหรับน้องๆ เติมแป้งลงไปนิดนึงแล้วค่อยๆเอามือตะล่อมพอทำหลังๆทำเป็นนะทำได้เลย เปลี่ยนได้นะไม่จำเป็นต้องใส่ผงโกโก้ใส่ผงชาเขียวก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆเป็นแบบพุดดิ้งชาเขียว ใส่ใช้นมสตรอเบอรี่แล้วก็หยดเขาเรียกว่าหยดสีลงไปนิดนึงก็จะเป็นสตรอเบอรี่ แต่ว่าถ้าไม่ใส่โกโก้เลยก็จะเป็นสีขาวค่ะสวยก็ อย่างเงี้ยก็คือเราเราสามารถปรับปรับเปลี่ยนได้ อ่าไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้ถ้าอากาศหนาวมันคือพุดดิ้งเหมือนเราซื้อพุดดิ้งออกมาแล้วน้องไม่เอาเข้าตู้เย็นอ่ะมันก็เหมือนกัน ควรจะเอาเข้าตู้เย็นเพราะว่า อากาศร้อนอ่ะไม่ควรจะเอาอะไรออกไว้นอกตู้เย็น ประมาณนี้ไปแล้วค่ะสั้นๆวิดีโออาหารเดี๋ยวอัพพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าวันนี้ร้อนอ่ะเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลยเดี๋ยวว่าจะทำคุกกี้ให้ลูกชายแล้วก็จะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกชายเดี๋ยวขอคิดดูก่อน ว่าจะทำกี่โมงดีอาจจะทำตอนกลางคืนค่ะแล้วก็เดี๋ยวอัพคลิปให้ตอนเช้านะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ